สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ปูมาอีกแล้วนะครับผม พอดีขุดปูมาได้ <laughs> ขุดยากอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าปลามันก็สิตกไข่เนี่ย ใส่เหยื่อปูก็เลยว่าหาปูมาใส่อีกนะครับผม ก็ได้มาบ่หลายดอกครับ แต่ว่าปลามันตีดีอยู่ เพราะว่าเหยื่อปูกับ ส่วนใหญ่กับปลาค่อนะครับ คนบ่ทันได้ลงเหยื่อปู ส่วนใหญ่มีแต่ผมใส่แหละเหยื่อปู <laughs> เพราะมันหายากเลยครับปูช่วงนี้ ก็นี่แหละครับผม หมายด้านหลังเฮา ห้วยเสียงหำนะครับมื้อนี้ จัดห้วยเสียงหำลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ผมมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะหกนะครับผม มันจะหกแล้วก็แถวนี้เป็นป่ายูคาหิมนี่ แต่ว่าแดด ฝั่งนี้สิแดด ฝั่งทางพุ้นน่ะสิฮ่ม เพราะว่าตะเว็นมันส่องมาทางนี้นะครับผม นี่ก็ 5 โมงแลงแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้ว แต่ยังแดดอยู่ <laughs> อ่ะ ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ แสดงว่าฝั่งนี้มีคนมาใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง นี่นะ ฮอยแหวก ฮอยแหวกเนี่ย คนมาใส่อยู่ตัวนี่ คือบ่ล่ะ เดี๋ยวเฮาใส่ เฮาสิแหวกใส่หม่องนี้ หมานไผหมานมันพี่น้อง มันสวบอยู่เบ็ดนะบ่พี่น้อง มันสวบไวบ่นั่น มันก็สิงึดคือกัน <laughs> โอ้ ปูตัวนี้ ใส่หน่อยไป น่ะ สวบบุบบับบุบบับอยู่ มันสวบอยู่เบ็ดบ่พี่น้อง จะมาสวบไวสวบว่าแท้ เดี๋ยวจั่งย่างไปเบิ่ง ใส่บังกัน นี่ครับผม เสียงสวบ สงสัยมันไล่สวบกันซื่อๆ <laughs> เพราะมันอยู่เบ็ด คนหากินหลายเลยพี่น้อง กางมองกางดางเต็มเลย จึ๊ก ปลาจะผ่านมากินเบ็ดเฮาบ่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไปก่อเดี๋ยวก็หลุดจากดอง เพราะว่าเฮาบ่ได้เสียบแน่นนะครับ ดินหม่องนี้เสียบบ่ลง ทำเลไม่ได้ ทำเลไม่ได้ บางหม่องเปิดหญ้าไปทำเลบ่ได้ก็บ่ใส่พี่น้อง ทำเลบ่เหมาะ นี่ลอยประมาณนี้นะครับ ปลามัก ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จั่งถ้ามาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> เบิ่งพี่น้อง ควันออก เอ้ย อากาศเย็นนะครับตอนเช้า เช้ามืด วันนี้มาลุ้นเบ็ดเหยื่อปูกันครับ ห้วยเซียงหำนะครับผมนี่ จะเป็นจั่งใด ไปครับผม เงียบแต่ละพี่น้อง โอ้โห ยาก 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 โอ้ มีปลาตีวะ เฮ้ย เป็นทรงนี้ละเนาะ นี่ครับ สมุน สมุนมานำ พู้น หาอยู่นี่ เฮ้ย <laughs> พู้นน่ะ หาหยัง เอาแม่ มันมีดอกหนูน่ะ เฮ้ย เย็น พี่น้อง อุ้ย หลังนี่เบ็ดผมคือเป็นแนวนี้เนาะ เบ็ดถอน นี่ อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นั่นนะครับผม โอ้ย มีปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่ นี่ เบ็ดถอนนี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ย โอ้โห สวยครับ โอ้โห ยังไง ยังไง นี่ สวยงาม สวยงาม เฮ้ย อุ้ย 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 เด็ดลงน้ำเสย อุ้ย ตัวใหญ่เลยครับ ไปครับผม ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ เหยื่อยังครับ โอ้ เริ่มแจ้งแล้ว ปลาดิ้นอยู่ไสล่ะ เริ่มแจ้งแล้ว ปิดไฟ เหยื่อยังนิ่งอยู่พี่น้อง เหยื่อยังนิ่งอยู่ หลังนี้ก็นิ่งครับ โอ้ย หลังนี้ก็นิ่งครับผม แต่เย็นนะพี่น้อง ยามมื้อเช้า หมอกเลยครับผม ทะเลหมอก ควันออกปากเลย โอ้ เพิ่นไต่มาหลีแล้วมา เอ้า ขากลางเว็นตี โอ้ นี่หลังนี่ มันคือเป็นแนวนี้ครับ ดึงแนวนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อ เอ้ย อยู่ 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 อยู่พี่น้อง อยู่ โอ้โห นี่ สวย เอ้ย ตัวนี้ใส่สวยครับ แต่บ่สู้ตัวแรก สวย สวย สวยครับผม แต้มงามๆ ปึ๊บ นี่ โอ้โห หลังนี้ก็นิ่งครับ เบ็ดจะเบิดแล้ว โอ้โห หลังนี้ปู ไอ้เขาเอิ้นหยัง ไต่สายขึ้นมา นี่ครับ โอ้ มันเงียบครับ เอ้า เบิดแล้วพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศ เบิ่งครับผม เบิ่งหมอกครับผม โอ้ ทุนนะ ตอนเช้าอากาศดีครับ ทะเลหมอก พุ้นนะครับ หมอกขึ้นเต็มเลย นี่ครับผม ผลงานปลาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆ นะครับ สองแต้มครับ เหยื่อปู นี่ครับผม ผลงานเฮา สองแต้ม สองแต้มงามๆ เลยครับมื้อนี้ ก็นี่ครับผม ห้วยเสียงหำ ก็ถือว่าได้การอยู่ครับผม วิถีแบบบ้านๆ เนาะ จัดเหยื่อปูห้วยเสียงหำนะครับนี่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ใส่แบบเหยื่อปูนี่ก็ เอ้า ปลาโตไข่อยู่ นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้าน คนใส่คนกวนหลายครับผม เลาะฮิมฝั่ง ทั้งใส่มอง ใส่เบ็ด ใส่หยัง <laughs> เต็มไปเบิดเลย ก็เฮาได้แต้มมาก็ถือว่าได้การครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ที่สำคัญก็ครับผม ก็อย่าลืมครับผม ฝากช่องอีกช่องหนึ่งไว้นำนะครับผม ช่องใหม่นะครับผม ชื่อช่องว่าหนึ่งพาไปเรื่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์แบบใด ฝากไปกดติดตามไว้ซะก่อนครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ